นี่นะครับบรรยากาศการอบรม training ของทาง Safety นะครับ เป็นการอบรมเรื่องของ Tag Lock out ที่ใช้กับเครื่องจักรนะครับ
หาที่ร่มๆยืนตรงด้านในนี่ก็ได้นะด้านในเชิญมา เพราะเดี๋ยวเราจะต้องดูตรงนี้
ผู้ทำการอบรมคือพี่พงษ์นรินทร์นะครับ จากหน่วยงาน Safety ฮะ
อันนั้นอันนั้นเสีย
อืมหอมจะตาย ก็หอมจะตายไง เกือบตาย อย่ามานี่ก็ได้นะอย่าแยกกันหลาย อย่ามานี่ก็ได้
ตอนนี้ก็ลงชื่อนะครับทำการลงชื่อลงทะเบียน แล้วก็แจกจ่ายเอกสาร ในการอบรม
มีมีแข่งแล้วที่ผมเซ็น โอ้โหไม่เนี่ยวันนี้ เสาร์อาทิตย์มาเออพรุ่งนี้ก็มาใช่ไหม ข่าวว่าวันอาทิตย์เปิดเป็นชั่วโมง ถ้าไม่ไหว ก็บอกว่าได้ เดี๋ยวอีกหนึ่งนาที อีกหนึ่งนาทีจะเริ่มตอนสี่โมงสี่สิบห้า ใช้เวลาพูดคุยกันประมาณ สิบห้านาทีนะไม่เกินนั้น ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา มีใครยังไม่เคยอบรมการใช้กุญแจ ล็อกเอาท์บ้าง
ยกมือขึ้นครับ ใครยังไม่เคยอบรม
โอเค
ใครเคยอบรมแล้วเอามือลง
ใครเคยอบรมแล้วก็ อ่าอบรมแล้วใช่ไหมโอเค บางคนเคยแล้วตอนเราเข้ามาทำงานใหม่ถูกไหม แต่บางครั้งเราไม่ได้มีการร้องขอเพราะว่าหัวหน้างานอาจจะมองว่ายังไม่ได้เข้าไปทำงานในจุดที่มันมีความเสี่ยงอันตราย นะครับ ตอนนี้บริษัทเราเริ่มจะมีการ ขยายผลไปทุกส่วนการผลิตละให้เราใช้กุญแจล็อกเอาท์ สิ่งที่เราจะได้ไปนะครับ หลังจากการอบรมเสร็จจะเป็นวันจันทร์เนาะนะครับจะได้ไปคือมีกุญแจหนึ่ง นะครับแล้วก็มีลูกกุญแจ นะ ลูกกุญแจที่เราจะได้ไปมีหนึ่งลูกนะครับแล้วก็บัตร อันนี้เขาเรียกว่า tag ก็คือป้ายนะ กับกุญแจก็คือล็อกเอาท์ tag out ต้องใช้คู่กันแยกกันไม่ได้นะตอนนี้นะนะครับ กรณีถ้าเกิด มันมีความอ่านไม่ออก ถ้าอ่านไม่ออกเลือนลางขอใหม่เลยนะครับสามารถทำใหม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามหาย ต้องเขียนแจ้งหัวหน้างานให้หัวหน้างานพิจารณาว่าเอ้ยเราไปเก็บไว้ตรงไหนให้หาก่อนอันดับแรกนะครับถ้าหาไม่เจอ นะครับก็ต้องมาขอใหม่แต่ถ้าเกิดกรณีถ้าเกิดเราล็อกไว้ล็อกไว้แบบนี้ อันนี้หายไป มาเบิกได้ที่ safety safety มีกุญแจอยู่ที่เดียวอยู่คนอยู่แผนกเดียวนะไม่มีจ่ายไปให้ backup ห้ามปั๊มเด็ดขาด ห้ามปั๊มด้วยนะถ้าเห็นใครปั๊มเนี่ย หมายถึงว่าเราอาจจะมีกุญแจสองดอกบางคนอาจจะมาไขแทนเราได้ เรากำลังทำงานอยู่ในเครื่องจักรแล้วมีคนมาไขเป็นไงบ้าง กำลัง ซ่อมเครื่องอยู่หรือเข้าไปทำความสะอาดเครื่อง เพื่อนเอ้ยกุญแจใครมาลองไขดูซิปลดดูปุ๊บเป็นไง สั่งงานเครื่องจักรเป็นไง
เรียบร้อย
ทับเลยหนีบนะครับฉะนั้นมีดอกเดียวเท่านั้นยกเว้น safety นะครับ แต่ถ้าเกิดเราหายไปหาไม่เจอแล้วทำไงตัดอย่างเดียวแล้วทำลูกใหม่ให้เลย นะครับเพื่อเป็นการป้องกันให้คำนึงไว้เสมอว่ากุญแจนี้เหมือนเป็นชีวิตของเรา ห้ามให้ใครคนใดคนหนึ่งมาล็อกแทนเราแล้วล็อกเครื่องจักร ต้องล็อกด้วยตนเองและปลดล็อกด้วยตนเองเท่านั้น เห็นเนาะ นะครับถ้าเกิดเห็นใครฝ่าฝืนให้เพื่อนไปปลดล็อก มีโทษขั้นรุนแรงที่สุดเลยนะนะครับ อ่ะปานช่วยพี่หน่อยเดี๋ยวจะอธิบายวิธีการใช้ล็อกเอาท์ก่อน กรณีที่ใช้ล็อกเอาท์ทำงานคนเดียวไม่ได้มีปัญหา แต่ถ้าเกิดเครื่องจักรไหนมันเป็นเครื่องจักรใหญ่ๆต้องทำงานสองคนนะครับ จะมีวิธีการทำงาน ที่เราแจกให้ไปนะ อันนี้เอาไปอ่านได้เลย เดี๋ยวพี่จะโพสต์ไว้ในไลน์กลุ่มอีกทีหนึ่ง นะครับของเอ
แบ่งกันดูนะแบ่งกันดู
พี หนึ่งต้องทำยังไง ถ้าสองคนต้องคุยกันก่อน แบ่งงานกันว่าใครทำอะไรบ้าง คนนี้ทำอะไร คนนี้ทำอะไร แล้วก็ต้องกำหนดคน เป็นคนสั่งการคนหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องเป็นหัวหน้านะ เราคนหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งบอกเลยว่ามีอะไรเดี๋ยวมาคุยกับผม แล้วก็ผมเป็นคนสั่งคุณนะ ช่วยกันทำงานงานเดียวกันนะครับ จากนั้นทำยังไง ต้องทำการปิดปิดอะไรครับ ปิดเครื่องจักรกดปุ่ม emer อันนี้รู้นะว่าเป็นปุ่ม emergency สีแดงๆตบลงไปก็เป็นการปิดสวิตช์นะครับ จากนั้นยังไงต่อนะครับ ปิดเครื่อง ปิดกุญแจเครื่องนะครับ แล้วก็ปิดชัวร์ไหมว่าเครื่องจักรมันปิดจริง มั่นใจแค่ไหนว่ามันปิดจริง ไม่มั่นใจมั่นใจถ้าไม่มั่นใจทำไงครับ ลองกดให้มันเดินเครื่องจักรเลยนะครับ กดปุ่มรันเลย อ่ะชัวร์แล้วไฟไม่เข้าแน่ๆถูกไหมนะครับ บางครั้ง พวก สัญญาณไฟหลอดมันขาด เราเจอบ่อยไหมในโรงงานเรา ไม่รู้ปิดไม่ปิดก็ไม่รู้แต่หลอดขาดไปแล้วหลายวันแล้วพี่อย่างเงี้ย ก็ต้องลองถึงจะรู้นะครับ จากนั้นทำไงต่อปิดเสร็จนะครับ แต่ละคนเข้าไปทำงานต้องมีอะไร ล็อกเอาท์ของตนเอง แขวนล็อกเอาท์ไว้ที่ไหน มีสองเทคนิคง่ายๆเลย ถ้าเราจะเข้าไปในรั้วเครื่องจักร ต้องแขวนไว้ในไว้ที่นี่ เขาเรียกอะไรตรงนี้ Safety plug นะครับ แขวนก็คือถอดออกนะครับ แล้วเวลาจะคล้อง เสร็จแล้วเรียบร้อยไหม ทำไมไม่อ่ะ ใครว่าเรียบร้อยยกมือ ล็อกเรียบร้อยแล้ว ล็อกล็อกเรียบร้อยแล้ว เอามาดู ต้องยกอ่ะ คนไม่ยกมือทำไงครับ ไม่รู้ โอเค เดาเดาให้เดาก่อน ไม่ถูก ไม่ถูกยกมืออ้าวไม่ถูกยกมือ
ไม่ถูกไม่ถูกยกมือครับ
ไม่ถูกยกมือทำไมไม่ถูก
ถ้าถูกแล้ว เอามือลง
ต้องยังไงนะต้องยังไง
ฮะ
เขายังเสียบปลั๊กได้อยู่
ยังเสียบปลั๊กได้ทำไมเสียบปลั๊กได้อ่ะนี่ไง
ยังเสียบปลั๊กได้อยู่
ก็เสียบได้
ถูกไหม แสดงว่าอย่างเงี้ยมีคนมาแอบเสียบก็ได้ ต้องปิดรูนไว้ นี่มี cover นะเวลาล็อก นะครับ ต้องล็อกเพื่อไม่ให้ใครมาเปิดได้นะ พอเราเสียบปลั๊กคืนเป็นไง ไม่มีใครมาเปิดได้ไม่มีใครมาสั่ง run เครื่องจักรเราได้ ทำงานหลายๆคนไม่มีใครมาเปิดเครื่องมันหนีบเราเลย ต้องล็อกอย่างนี้เท่านั้นถ้าล็อกพังเป็นไง ล็อกพังทำไง แจ้งหัวหน้างานให้มาจัดการอย่างด่วน อะไรเรามีแจ้งมาทนไว้เรียบร้อยแล้วถ้าล็อกพังก็ต้องเปลี่ยนทันทีนะครับอันนี้ไม่ได้ จากนั้นล็อกเสร็จแล้วทำไงต่อ ล็อกเสร็จแล้วจะเข้าไปทำงานในเครื่องจักรสำรวจพื้นที่ด้วยว่าเราจะเดินไปช่องทางไหน ต้องไม่มีสิ่งกีดขวางจะเข้าไปทำงานอะไร อย่างเช่นเข้าไปเช็คสภาพเครื่องจักรก็ต้องมี checklist ไปเนาะแล้วก็ไปตรวจตรวจเสร็จ นะครับแล้วก็ออกมา ตอนออกมาต้องดูด้วยว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่เราลืมไว้หรือเปล่า ลืมแฟ้มไว้ที่หรือเปล่าลืมเครื่องมือไว้หรือเปล่าเศษผ้าหรือเปล่า เอาออกมาให้หมดนะครับ กรณีถ้าเกิดทำงานกับเพื่อนหลายๆคน เข้าไปในหลายที่เนาะ แต่ส่วนมาก finishing จะไม่มีรั้วเครื่องจักรเนาะ แต่ถ้าเกิดอย่างที่เนี่ย สี่พันร้อย ตันเนี่ยมีประตูหลายประตูลายยาวๆเนี่ยนะครับเข้าไปคนละที่กัน คนที่เป็นผู้สั่งการเราทำงานกันสองคนเงี้ยนะคนสั่งการจะต้องดูว่าเพื่อนออกมาครบหรือยัง ดูยังไงเดินรอบเครื่องจักรเลยแล้วก็เรียกชื่อเพื่อน ชื่ออะไรครับเรา เอ็มเอ็มอยู่ไหมเอ็มเอ็ม จะ run เครื่องแล้ว run เครื่องแล้วดังๆเพราะอะไรบางครั้งเครื่องจักรมัน เสียงดังเนาะ ถ้าเราบอกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่ไหนไม่รู้นะถูกไหม พี่เขาพยายามตะโกนเสียงก็แหบอยู่ โอเคนะ จากนั้น ไปดูว่าเพื่อนเข้าจากประตูไหนมีล็อกเอาท์อยู่หรือเปล่า ถ้าเพื่อน เจอแบบว่าเพื่อนทิ้งล็อกเอาท์อยู่อย่างแบบนี้ แล้วไม่ตอบเพื่อนไปไหนล่ะ ฮะ อยู่ในเครื่อง ทำอะไรอยู่ในเครื่อง คิดเลยถ้าเกิดเราเรียกแล้วไม่ตอบเขาเสียชีวิตแล้ว จริงๆปกติถ้าเกิดเพื่อนเรียกต้องได้ยินถูกไหม โตโยต้าเขาบอกไว้นะในกลุ่มโตโยต้าเขาบอกว่ามีเคสแบบนี้แหละ ทำงานเรียกแล้วเพื่อนไม่ตอบ หาก็ไม่เห็น ไม่รู้ไปหนีไปตรงไหน แต่บางครั้งเจอกรณีไหน ปวดท้องไปเข้าห้องน้ำแล้วไง ไม่ได้ล็อกไม่ได้เอาล็อกเอาออก เพื่อนก็เลยโอ้โหตามคนทั้งโรงงานเลยบอกไอ้เพื่อนคนนี้มันอยู่ในไลน์หายไปในไลน์แล้ว เดือดร้อน ฉะนั้นถ้าเกิดเราออกจากเครื่องจักรแล้ว ต้องเอาล็อกเอาออกไปด้วย นะจะได้รู้ว่าเฮ้ย เราไม่อยู่ในพื้นที่แล้ว อย่าล็อกทิ้งไว้เด็ดขาดโอเคเนาะ พอล็อกเสร็จทำงานเสร็จมาเช็คดูว่าเพื่อนอยู่หรือเปล่าเพื่อนไม่อยู่แล้วนะครับตะโกนเรียกแล้วเรียบร้อย เราก็ปลดล็อกเรา นะครับ ปลดล็อกเสร็จเก็บล็อกเอาท์ นะครับเก็บล็อกเอาท์ใส่เรียบร้อยเสียบ safety plug คืนนะครับ
เสียงเสียงหายแล้วพี่
อ่าเสียบ safety plug คืน safety plug โอเคอย่างเงี้ยนะ เค วาย ด้วยนะครับ จากนั้นเวลาเปิดเครื่อง มีเวลาไหมเดี๋ยวดูก่อน จะได้ให้ลองผมไม่มีละ เดี๋ยวทำอย่างเดียวเนาะดูแล้วนะนะครับ เปิดเครื่องเวลาเราจะเปิดเครื่องเสร็จแล้ว เราต้องบอกด้วยว่าเรากำลังจะทำอะไร เพื่อเป็นการ เค วาย ตัวเราเนาะเพื่อนไม่มีอยู่แล้ว เปิดเครื่องก็ emergency นะเรียบร้อยนะ emergency โอเค power on on พอ on เสร็จ มันจะมีสัญญาณดังเป็นเขาเรียกว่าเป็น alarm นะ เนื่องจากอะไร เพราะเรามีการถอด safety plug นะครับ เราก็ต้อง reset เครื่องก่อนนะครับ reset reset โอเคทำไมมันขึ้นอันนี้อยู่ เพราะเรายังไม่ reset มันนะนะครับ reset เดี๋ยวนะ master off อ่าแดงอยู่ เดี๋ยวนะ อ๋อ safety plug เสียบไม่แน่นโทษทีนะครับ off ฮะอ๋อโอเค เมื่อกี้นี้ลืมต้องปลด emer ด้วยนะ <laughs> โอเคเอาใหม่นะนะครับ power on ก็ on นะครับ Safety plug reset โอเค นี่เราเขียนว่าอะไร มันมีขึ้นสัญญาณอยู่ว่า emergency เรายังไม่ได้ reset เนาะเราก็ emergency reset โอเคนะครับ จากนั้นก็เตรียมละ เตรียม on เครื่องละก็คือต้องมีไฟอะไรขึ้น ถ้าเราจะ on เครื่อง สีเขียวต้องขึ้นนะนะครับ Master on on เนี่ยสีเขียวก็จะขึ้น กรณีถ้าเกิดเราถอด safety plug นะ ตอนนี้เครื่องพร้อมแล้วนะ แล้วมีการถอด safety plug ไฟจะต้องเป็นยังไง อ่า ถ้าไม่เป็นลักษณะ alarm แสดงว่า safety plug เราผิดคำว่าผิดหมายถึงว่าอะไร ไม่ตัดวงจรนั่นเอง เครื่องจักรก็อาจจะทำงานได้นะ อันนี้ให้จำไว้ ให้ได้ไปตรวจเครื่องจักรกันด้วยนะ อันนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ power on on นะครับ Safety plug reset โอเคนะครับ แล้วก็ master on on เดี๋ยวที่เพิ่งฮะ
เมื่อกี้ผมกดรัน
เอากด run เอาทีโทษที master on ก็ on พร้อมเครื่องจักรพร้อมมาแล้วโทษทีครับ พร้อมละ ก่อนที่เราจะ on เครื่องจักรเช็คอีกรอบหนึ่ง ว่า เครื่องจักรเราพร้อมไหมมีลืมอะไรอีกหรือเปล่าก็เดินรอบเครื่องจักรเลย แล้วก็เช็คจะ run แล้วนะ run เครื่องจักรกันนะเพื่อนออกไปยังเอ็มอยู่ไหน เอ็มก็ยกมืออยู่นี่อยู่นี่พร้อมอ่าอย่างเงี้ยนะนะครับ จากนั้นเราก็สั่ง run run เครื่องจักร run เครื่องจักรก็เดิน ไฟสีเขียวก็ติดอันนี้คือสภาวะปกติ นะครับ แต่ถ้าเกิดเครื่องจักรเรามีปัญหาทำไงครับ
หยุดเรียกรอ
มีเสียงเลยตรงนี้ทำไงหยุดเรียกรอจะหยุดยังไง ทันทีทันใดเลย
ครับ
กดปุ่ม emergency จากนั้นทำไงต่อไปเรียกหัวหน้าไหม เดี๋ยวเพิ่งเรียกล็อกก่อน ล็อกเสร็จ เพราะว่าเราไปเผื่อมีเพื่อนมาเปิดไงนะครับล็อกเสร็จปุ๊บ ไปเรียกหัวหน้ามาดูแล จบขั้นตอนละประมาณนี้
ครับ
นะครับ เดี๋ยวไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งตอนที่เราทำงานเนาะนะครับกลับไปเดี๋ยวจะมีทีม safety ไปสังเกตการไปช่วยเราว่าเฮ้ยเราทำถูกหรือเปล่าโอเคเนาะ
Two way หน่อยไหมพี่ Two way communication
อ่า มาใครงงบ้าง เข้าใจไหม อ่าเราเอาใหม่ดิถ้าเกิด ถ้าเกิดเครื่องจักรมีปัญหาต้องกดอะไรก่อนอันดับแรก
Emergency
กด emergency แล้วไงต่อ
ของกุญแจ
lock out นะครับ ล็อกใช้กุญแจอย่างเดียวได้ไหม ต้องใช้อะไรด้วย
บาย
ต้องมีป้ายด้วยนะครับเพราะจะได้รู้ว่าใครล็อกไว้นะครับ แล้วก็ไปตามใครครับ หัวหน้างานนะครับ ถ้าเขาไปทำงานเครื่องจักรสองคน ต้องทำไงบ้าง
ล็อกสอง
ล็อก สองคน ฝากเพื่อนไปปลดได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้อะ ฮะ เพราะอะไร
ไม่ปลอดภัยครับ
อ่าเพราะว่า เราจะฝากชีวิตด้วยกับเพื่อนเหรอ <laughs> ถูกไหม นะครับ ฉะนั้นเราต้องปลดด้วยตัวเองนะครับ ถ้าหายทำไง กุญแจหาย บอกหัวหน้างานแล้วก็บอกว่าไปหาก่อน หาเสร็จหาไม่เจอโอ้ต้องตัดกุญแจแล้วนะ นะครับ หายสองครั้งเป็นไง หายสองครั้ง หายบ่อยจังเลย
ซื้อเอง
ซื้อมาเองมาทำให้นะนะครับโอเคไหม
ก็ให้ล็อกอยู่โรงงานนะ
นะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของ การตัดคะแนนคะแนนเรื่องของรักษาทรัพย์สินบริษัทด้วยนะนะครับ โอเคบางคนเบิกไปล็อกห้องไม่ได้นะโอเคไหม นะครับ
ป้ายชื่อแขวนด้วยนะใครเป็นคนล็อก
ถ้าเกิด ป้ายเรือนรางเสียหายทำไง อ่านไม่รู้เรื่องว่าเป็นใคร แจ้งหัวหน้างานนะครับ ล็อกเอาท์มีได้คนละกี่อัน หนึ่งชุด แต่ถ้าเกิดมีกรณี maintenance หรือหัวหน้างานที่ต้องดูแลเครื่องจักรหลายๆเครื่องเราแจกได้หลายชุด แล้วแต่หน้างานของตัวเองนะครับ นี่ครับ สงสัยอะไรอีกไหมอยากสอบถาม อยากกลับบ้านแล้ว โอเคเนาะ โอเคครับงั้นวันนี้เท่านี้แยกย้ายครับ ทำงานด้วยความปลอดภัยตรงนี้ อย่าลืมเออเขียนชื่อ
เป็นชื่อนะคะ